แรงมาก ๆ ในปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือ Data Scientist หรือว่านักวิทยาศาสตร์ทางด้านข้อมูลสถิติ จะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณจิราพรม่วงงามค่ะ
ในยุคที่งานข้อมูลเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการตลาดและการบริหารธุรกิจ ใครที่มีข้อมูลที่ดีก็จะช่วยให้ตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้น นำไปสู่การตอบโจทย์ลูกค้าหรือผู้บริโภคได้ตรงตามเป้าหมาย อาชีพงาน Data Scientist หรือนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล ว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพมาแรงในปี สองพันสิบเจ็ด เพราะพวกเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังการนำข้อมูลที่มีอยู่อย่างมหาศาล ออกมาประมวลให้ภาคธุรกิจนำไปใช้ตัดสินใจในเรื่องต่างๆ
ก็ Data Scientist ก็คือคนที่เอาข้อมูลไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นในหลายรูปแบบ ซึ่งบางทีเนี่ยในอดีตเราคิดว่า Data เนี่ยเป็นแค่ว่าตัวเลขที่อยู่บน Database อย่างเดียว แต่ว่าหลังๆเนี่ย Data มันจะมาทั้งรูปร่างของเป็นทั้ง text เป็น audio เป็น image เป็น video ทุกอย่างที่เป็น information ที่อยู่บนเว็บ เราก็มองว่าตรงนั้นเป็น Data นะครับ Science นี่ก็คือส่วนที่ว่าเราจะเอาวิทยาศาสตร์อะไรไปทำให้ Data พวกนั้นเนี่ยมันเกิดประโยชน์ได้ อาจจะเป็นศาสตร์ทางด้านสถิติ ศาสตร์ทางด้านคอมพิวเตอร์ ศาสตร์ทางด้านเกี่ยวกับพวกวิธีการวิเคราะห์ต่างๆ นานา
งานที่เราจะทำเนี่ยค่ะใน Data Scientist เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายอยู่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับโจทย์ของลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็คืออาหารแต่ละจานก็จะมีความหลากหลาย บางคนก็สนใจเกี่ยวกับว่าทำไงให้เซลล์เพิ่มขึ้นทำไงให้ cost ลดลง ก็จะมาประมาณนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันคือกำไรใช่ไหมฮะ โจทย์มันจะเป็นลักษณะว่าเออจะทำไงให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น พอพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพมันก็คือเรื่อง cost optimization ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการขายเราก็ดูอาจจะเป็น marketing ว่าเออจะทำยังไงให้ขายของได้โดยใช้อาจจะเป็นดูว่าคนตอบรับ YouTube ยังไงอาจจะมีกระแสว่าเออหนังเรื่องนี้ออกไปแล้ว เราจะทำเป็น Product อะไรต่างๆ นานามากมายได้หรือเปล่า
คือถ้าจะพูดให้เห็นชัดขึ้น หากข้อมูลเป็นวัตถุดิบอาหาร Data Scientist ก็อาจจะเปรียบได้กับการเป็นเชฟ ที่นำวัตถุดิบมาประมวลเป็นอาหารพร้อมรับประทาน ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลที่เข้าใจง่ายพร้อมใช้งานนั่นเอง อย่างที่เห็นนี้คือโปรแกรมวิเคราะห์ที่ดิน ที่จะบอกได้ว่าผู้บริโภคที่มีกำลังซื้ออยู่ที่บริเวณใด เพียงแค่ระบุพิกัดจากแผนที่เท่านั้น ซึ่งพวกเขาก็สร้างโปรแกรมวิเคราะห์ผ่านจากราคาที่ดินของกรุงเทพมหานคร และนี่คือโปรแกรมวิเคราะห์ใบหน้าที่จะถูกนำไปติดไว้กับป้ายโฆษณากลางแจ้ง เมื่อมีผู้คนหยุดดู กล้องจะบันทึกภาพ โปรแกรมก็จะวิเคราะห์ได้ว่ากลุ่มคนที่สนใจโฆษณาเหล่านี้คือใคร สามารถระบุเพศ ช่วงอายุเชื้อชาติ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะไปเป็นประโยชน์กับเจ้าของสินค้า ในการนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป ซึ่งปัจจุบันหน่วยงานธุรกิจในประเทศไทยก็หันมาให้ความสนใจกับอาชีพนี้มากขึ้น คือมองเห็นช่องทางว่าเมืองไทยขาดแหละ
ใช่ครับ คือที่ที่เมืองนอกเนี่ยเรื่อง Data ก็คืออย่างที่พี่กบพูดก็คือมีมานานแล้ว แล้วเขาก็ให้ความสำคัญมากทั้งในภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐ เราก็เลยมองว่าเออเรื่องพวกเนี้ยทำไมถึงเมืองนอกทำแล้วเขาไปได้ไกล แต่เมืองไทยนี่แทบจะไม่มีหรือมีแต่ก็น้อย ไม่ใช่ทุกองค์กรที่ทำแต่ที่นู่นนี่คือแบบองค์กรไม่ว่าจะเรื่อง finance เรื่อง telco retail ทุกคนทำเรื่อง Data หมด แต่ตอนที่ผมเพิ่งกลับมาคือเพิ่งมีบริษัทไม่กี่บริษัทเริ่มทำ แล้วบริษัทที่สนใจก็คือบริษัทแนวหน้าจริงๆของประเทศ ผมคิดว่าบริษัทสนใจเยอะขึ้นเยอะ คือตอนแรกที่มานี่คือต้องเป็นแบบยักษ์ใหญ่จริงๆ ต้องเป็นองค์กรที่ผู้บริหารแบบ vision เห็นได้ไกล เห็นได้ชัดกว่าคนอื่น ถึงเขาจะมีการสนใจเรื่อง Data แบบจริงจัง คือหลายหลายหลายองค์กรเขาพยายามสร้างทีม Data Scientist นี้ แต่ด้วย ยังไงเดี๋ยวมันหาหาไม่ได้ง่าย หา หา Data Scientist ไม่ง่าย train ก็ไม่ง่าย แล้วก็มีหลายหลายต้องมีทีมหลายแผนกเข้ามาร่วมกันเพื่อให้ Data Scientist สามารถทำงานได้ ซึ่งองค์กรใหญ่บางทีก็ใช้เวลานานที่จะสร้าง เราเองในฐานะที่เราเป็น specialist เราสร้างได้ และ คือโจทย์มันเขาต้องการที่จะใช้เร็ว กว่าเขาจะสร้างเสร็จก็ใช้เวลานาน แต่เราก็เลยมองว่าเราสามารถช่วยให้เขา achieve business แบบ goal ของเขาได้
หากมาดูด้านรายได้ของอาชีพนี้ก็น่าสนใจ รายได้ของ Junior Data Scientist จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาท ถ้าเป็น Data Scientist เต็มตัวจะอยู่ที่เดือนละ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท แสดงว่าอาชีพนี้กำลังขาดแคลน
อย่างสูง ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยแต่ทั่วโลก คือแม้แต่ในอเมริกาซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในบ้านเกิดของเรื่อง Data Science ขนาดประเทศอเมริกาเองยังขาดแคลน ตอนนี้คนก็เริ่มรู้จักมากขึ้น เราก็หวังว่าเด็กก็จะเห็นว่าเอองานเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่สำคัญ ไม่ใช่ว่าแค่สนุก แต่ก็เป็นอาชีพที่มั่นคง แล้วก็น่าจะไปได้ไกล
ถามแทนเด็กๆ เยาวชน น้องๆ นักศึกษา ต้องเรียนอะไรมา หรือต้องมีฐานความรู้วิชาแบบไหนมา หรือต้องมี mindset ในตัวเองยังไงมาถึงจะต้องมาทำอาชีพนี้ได้
จริงๆเรียนอะไรเนี่ยก็คงจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ศาสตร์ที่เกี่ยวกับพวกคณิตศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
วิชาหลักๆที่แบบจะเล่าให้พูดให้ฟังก็คืออาจจะต้องมีพวกสถิติสถิติอาจจะต้องเป็นสถิติที่เกี่ยวกับพวก probability ความน่าจะเป็นใช่ไหมฮะถ้าเป็นเลขก็อาจจะต้องเป็นเลขที่เกี่ยวกับพวกอะไร matrix linear algebra นะครับ
จริงๆอาชีพนี้ผมว่า จริงๆมันอยู่ในตัวเราทุกคนแหละ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ ตระหนักหรือว่าแบบเขาเรียกว่า realize ว่าเฮ้ยเรามี skill นี้อยู่ ต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบไหมก่อนดีกว่า แต่ว่าถ้าให้แนะนำเป็นวิชาเลยเนี่ยก็เน้นเป็นเป็นเลข กับสถิติ ที่จะแนะนำส่วนเรื่อง programming เนี่ย ถือว่าเป็น good to know แล้วกันก็คือถ้าเกิดไม่เป็นมาก่อนสามารถหัดได้ แต่ถ้าเกิดเป็นมาอยู่แล้วจะทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้ไวขึ้น
คิดว่ามันจริงๆมันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับประเทศไทยนิดหน่อย แบบคนกำลังเริ่ม ที่จะนำข้อมูลส่วนนี้มาวิเคราะห์ ซึ่งจริงๆข้อมูลมันบอกอะไรเราได้เยอะมาก แต่ก่อนหน้านี้คนไม่ค่อยทำมันเป็นงานที่ได้เรียนรู้อะไรตลอดเวลาค่ะ เหมือนเราคิดว่าเรารู้แล้ว เรารู้เท่านี้เราเคยทำงานเก่าได้ แต่พอเราทำต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะมีปัญหาใหม่มาให้เราแก้เรื่อยๆ ให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่เรื่อยๆค่ะ
งานของแต่ละคนนะครับจะมี output ออกไปที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่แบบบุคลิกหรือว่าแล้วแต่ความสามารถส่วนบุคคลครับ คือแบบว่างานตัวเดียวกันที่ต้องส่งเหมือนกัน แต่ให้แต่ละคนทำก็จะมีผลลัพธ์ที่ต่างกันครับ ใช่ มันเหมือนได้ใช้ ความสามารถส่วนตัวพรสวรรค์อะไรเงี้ย
และทั้งหมดนี้คือ Data Scientist หรือนักวิทยาศาสตร์ด้านข้อมูล อีกหนึ่งอาชีพด้านไอทีที่กำลังมาแรง น้องๆ มัธยมคนใดที่สนใจ ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ดีและมั่นคงได้ในอนาคต
จริงๆเลยนะคะน้องๆมัธยมที่ตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษากันอยู่ว่าจะเรียนอะไรดีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับไอทีมาแรงมาก
ครับ คือต้องคิดว่าเรียนในสิ่งที่ออกมาแล้วมีงานทำแน่นอนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเรียนจบมาปุ๊บไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็อาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจไหมล่ะ
อืม อืม นะคะช่วงนี้พักกันอีกครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามเป็นข่าวเช้านี้กันต่อค่ะ